สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ปลูกเสร็จแล้วเราก็จะเก็บ อุปกรณ์นะคะ เก็บ เครื่องมือนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือเนาะนะ นี่ค่ะ ที่เราเก็บที่เราขุดเมื่อวานนี้ก็จะเก็บนะคะ เข็นไปเก็บไว้ปลูกนะคะ ต้องถามป้าก่อนว่า นู่นแหละค่ะ ต้นฝนนู่นแหละ ว่าป้าจะให้ปลูกตรงไหนนะคะ เราต้องเก็บอันนี้ก่อน เวลาเรามารดน้ำมันจะได้ง่าย ต้นไม้นี้ก็ที่ลุงปลูกก็โอ้ ด้วงกินไม่รอดเลย ทำเสร็จแล้วก็ต้องเก็บ ให้เรียบร้อย สวนจะได้สะอาด อ้อมไปทางนู้นอีก นี่ก็เก็บไว้ เพาะใหม่ได้ ไปหาตรง เราจะเข็นไปทิ้งตรงนี้นะคะ ช่วยดูคลิปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ มาแล้ว ทีนี้ก็จะเก็บ นี้ขึ้นรถเข็น เก็บไว้ปลูกนะคะ ปีหน้า โอ้โห ดูสิ ดูสิ หัวหนึ่งเป็นร้อยเลยนะ ถ้าเขาปลูกนี่เขาเอาไหนนะคะ เขาเอา อันนี้ปลูก หรือว่าเขาเอาอันนี้ปลูก ยังไม่รู้เลยนะว่าเอาไหนปลูก กระเจียว ความจริงปลูกแล้วไม่ต้องรื้อนะอันนี้เนี่ย ปลูกแล้วไม่ต้องรื้อพอถึงหน้าปีมันก็ออกมานะ พอหน้าแล้งมันก็จะพัก พอหน้าฝนมันก็จะงอกขึ้นมาทันที มันอยู่ได้มันทน FC ที่มีความรู้เรื่องกระเจียวนะคะ เขาเอาส่วนไหนปลูกนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ นี่มันมีแต่หัวแบบนี้เนี่ยเอาหัวแบบนี้ไปปลูก หรือว่าเอาหัวแบบไหนไปปลูก แม่ดาก็ยังไม่รู้เลยนะ อุ้ยหล่น หัวใสๆเหมือนหัวมันแซง เก็บอุปกรณ์เรียบร้อย อันนี้ก็เดี๋ยวหอบไป เสร็จแล้ว แล้วทีนี้ก็ เดี๋ยวน้ำมารดนะคะ ปลูกแล้วต้องรดน้ำนะคะ ไม่ได้กดเลยนะคะทีรดน้ำก่อนเด้อ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วรดน้ำแป๊บนึง ถ้าเราไม่ให้เบ้ามันแตกนะมันก็จะไม่เหี่ยวนะที แล้วมันเบ้ามันก็มีดินอยู่ มาค่ะรดน้ำจ้า จ้า แป๊บเดียวรดน้ำเสร็จก็ ไปแล้วนี่ รดน้ำก่อนแป๊บนึง จ้า จ้า รดน้ำยังไม่เสร็จเลย ปลูกเสร็จแล้วแต่รดน้ำยังไม่เสร็จ กล่องต่อเวลาเราเดินไปมันก็ไม่ขยับไปด้วยนะ FC เนาะ ก็ฝาก FC ช่วยดูให้ด้วยนะคะลงช้ากว่าเพื่อนก็ช่วยดูให้เป็นกำลังใจด้วยนะ เนี่ย เราจะลดแบบ ค่อยๆลดนะคะถ้าลดแบบแรงดินก็จะไหลหนีหมด ถ้าแถวล่างนี้ลดแรงได้อยู่ ลดแรงตรงขอบๆนะคะเพื่อให้ดินมันไหลไปหาต้นดาวเรืองของเรา แถวด้านบนเราก็เบาๆนะคะ ถ้าไม่เบานะดินไหลหนีหมด สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะจ้า จ้า เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะปลูกหลังจากปลูกเสร็จก็ต้องรดน้ำทันทีนะคะเพื่อให้ดินมันไปปิดนะคะปิดหลุม แล้วก็เพื่อให้รากของมันได้มีความชุ่มชื้น โอ้ดินไหลหนีหมดแล้วเนี่ย ที่ขุดร่องพยายาม กันน้ำไม่ให้มันไหลลงข้างล่างหมดนะคะที่ทำร่องไว้เนี่ยเพื่อกันไม่ให้น้ำมันไหลลงข้างล่างหมด ให้มันพักน้ำเนาะให้มันพักน้ำ เหมือนกับเขาทำนาบนภูเขานั่นแหละเขาจะทำนาขั้นบันได เราก็ทำกั้นน้ำไว้เวลาเรารดไปมันจะได้ค้างอยู่บนร่อง สวัสดีค่ะไปกินข้าวกันค่ะเพื่อนๆ
ของแม่มีหรอกของแม่มีอยู่ในกระป๋องดำกับไอ้นี่เองนอกนั้นของพี่เสือเหรอ
อันนี้กินได้ไหมกินได้ เอาเธอเข้าก่อน
อย่างเงี้ยเสือทำหน้าอย่างเงี้ยเสือ
โอ้โหสารพัดผักวันนี้
แต่ของเสือแต่ว่าเสือไม่ได้ใช้หรือว่าใช้ใช่ไหม
เจเจโอ้ถูกใจมากเลย
ใช้จะยี่ห้ออะไรอ่ะ
ขอบคุณเพื่อนมากน่ารัก
ก็อัน
ข้าวเหนียว
แค่อัน
อ๋อ กินข้าว
เอาป่ะ
น่ารักมากเลย
นี่ก็ได้
ไอ้เปรี้ยวมันบอกให้เราเอาอยู่ในประดานเนาะที่ถ่ายแล้วมันหอมทั้งวัน
อ๋อ เออ
เออนั่งนี่นะ
ไม่ได้ตำเจียว
เดี๋ยวให้อยู่ไปเบิ่งเนาะ
นั่งเลย
ไม่ได้ตำเจียว
นั่งได้มันไม่ร้อนนะเราตรงนั้นมันร่ม
แก้วเจ้าก็อยู่นี่ล่ะ
เออเจียวมังดาหอม
กลัวโดนแดด
ไม่บังกล้องเขาเปล่า
มันไหม
ว่า
ฟักทองมันอยู่หรอ
ก็ก้มแล้วว่ะแม่
เสือวันนี้กินแบบทรมานมาก
กลัวโดนแดด
เขาบอกว่าถ้าอยู่หน้าต้องก้ม ถ้าอยู่หลังต้องเงย
อ่ะขยับมาหน่อยป้าใช่ปะ
ดู ดู ยาดู
อืม
จะได้ไม่บังกล้องเพื่อน
มาเข้ามา
FC รู้จักลำบากมากเลยตัวนี้
นอนกินเลยเหรอ
มันหนาวเลยอบอุ่น
เข้าไม่ได้สิ
โอ้ย นี่ไงกล้องนี้ก็ชัดแจ๋วเลยนี่
ฟักทองจากที่ไหน
คนนี้นะ
กล้องนี้ก็ชัดแจ๋วเลย
คนนี้เขาร้องไห้ทั้งคืนนะไอที
ฟักทองจากที่ไหนได้
ฮะถ้าเขานี่แหละ
ฟักทอง
ของยายเบี้ยว
ทำไม ถึงร้องไห้หลังจากเขาบอกว่า
แม่ว่าเมื่อเอามา
ทำกับข้าวแล้วให้หมากิน
เหรอ ตั้งแต่มาไงไม่หมด
เขาก็เสียใจมากร้องไห้เลย
ร้องไห้เลย ตอนนี้ต้องรีบกินเลย
มีหมาที่ไหนมองไปไม่เห็นมีหมาสักตัวที่บ้าน พูดไปชดไปชันเฉยๆ
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
นั่นแหละกลัวละ
อันนั้นไข่ดองน่ะ
ประดา
แม่ดา
ผักดองใส่ได้ดองใส่อะไร
ผงนัว
ใส่ผงนัวเกลือ
ชูรสเปล่า
เออนั่นแหละผงชูรสไม่ได้ใส่รสดีนะ
อืม
แล้วก็ นี่ข้าวเหนียว
ลองกินยากว่าขมมันขมตรงไหนนี่ดอกแก
ก็มีรสขมอยู่ดีแหละ
เดี๋ยวผมอยู่
ไม่มีอยู่ได้คอยกินขมอยู่เลย
มันมีผมอยู่
อายุปานนี้มันต้องกินขมๆหลำๆมันถึงจะอายุยืน
แต่ก็
มันมีผมอยู่
ชอบกิน
มันเกี่ยวด้วย
หมากลิ้นฟ้าแล้วก็หมากมะระ
นั่นแหละมันขมหลำๆนะอร่อย
เขาเห็นหมากอันนั้นอยู่มังคุดตอเขาจะเอาไปเก็บเอาอยู่
อืม
ตรงข้างทาง
อะไร
มังคุดตอ
พูดเอาไปกินบ้านนั้น
มันคืออะไรมาของเรา มันคืออะไรยากมาของเรา
ปรุงรสเพิ่มเติมเอา
เดี๋ยวเขาจะเอามาให้เจ้าดู ว่ามันต่อกัน
มันเหมือนผักดองเลยเนาะ
มันคืออะไรเนี่ย
เหมือนผักกาดดองเลยนะ
เดี๋ยวเรากินอีนี่กับอีนี่จะกินกันเลยค่อยชอบกินแบบนี้
ข้าวผักกาดดอง
อืม
ข้าวผักกาดดองอะไรนะ
อย่างนี้มันไม่ค่อยจะมีขม
อันนี้คง
อันนี้ย่าบอกว่าเอาผักออกก่อนนี่มันจะเปื่อยก็เลยเอาออก
ผักนี่มันขมอยู่แล้ว
แต่นึ่งสุกอย่างนี้มันไม่ขมนะ
แต่ว่าแกงใส่ปลาก็อร่อยนะ
แบบย่าทำเมื่อวานน่ะอร่อย
ผักกาดดอง
ความจริงเขาก็ชอบกินแต่ว่าเขายำมันไม่ละเอียด
อืมถูกใจยากแล้วผัก
มันยังจืดอยู่นิดนึงต้องใส่เกลืออีก
ต้องถ้ากวางตุ้งดอกมันจะอร่อยกว่านี้นะ
ถ้ากวางตุ้งดอกถ้าเรานึ่งมันจะอร่อย
FC จะถามหาป้านะป้าตากผ้าอยู่
เดี๋ยว
แบ่งไว้ให้แล้ว
ย่าบอกไม่ต้องถามหาป้าป้า ป้าตากผ้า แบ่งไว้แล้ว
ทั้งแบบนึ่งทั้งแบบทอด
แบบนึ่งแบบทอดแบ่งไว้ให้ป้าแล้ว
อืม
โอ้ลืมเล่าให้ฟังเนาะเพราะว่าเมื่อวานเราไม่ได้ถ่าย
นะ
ว่า
ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะได้ติดแอร์ฮะให้กับห้องสต็อกที่เราแพ็คของแล้วนะครับผมนะครับ
อืม
นั่นคือคุณสมพรหลาโพนั่นเองนะฮะขอบคุณนะฮะต่อไปเราจะแพ็คของอย่างมีความสุขนะฮะ
อ๋อ
ไม่ร้อนนะฮะ
ขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ใจดี
แต่วันนี้เราต้องไปใส่ยกขึ้นเหมือนเดิมนะ
โอ้ยไข่ในดองผักอร่อยมันลำไปเลยนะ
เราต้องซื้อน้ำแข็งมาสัก 20บาท
ลองปรุงรสตามใจชอบ
เอามาให้ผู้เปิดเครื่อง พอได้อุ่นเครื่อง
ลุงบอกว่าให้เปิดทุกวันแต่เครื่องมันเดินเครื่องมันทำงานเดี๋ยวมดจะเข้าไปอยู่ในเครื่อง
ให้เปิดไว้ให้เครื่องมันเดิน
อืมใช่เนาะ
อืม
ถูกถูก
นี่เราปิดไว้เป็นเดือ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 นแล้ว
กี่เดือนแล้วเนี่ย เกือบ
เปรี้ยว
เมษาบอก
มันก็เปรี้ยวมารอบนี้ มันก็เปิดอยู่
เดือนกว่านะ ถ้าข้าวเหนียวเหลือก็พี่จะก่อไฟปิ้งข้าวเหนียวมันเริ่มหนาวแล้วกินข้าวจี่
ข้าวเหนียวอะไร
ข้าวเหนียวนี่เอาไป
นี่เหรอ
อืม
ข้าวเหนียวดำเหรอ
อืม เอาจีปลามีเยอะแยะ
หืม เกรงใจนั่นนี่
พวกเราเกรงใจกินโลด
มาก็จะเอา
เอาไปดิ
ไม่ทอดอยู่ด้วย
ที่เขาทำของเขาเขาจะใส่ผงนัวเยอะ
ให้มันหวานเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
ให้มันนัว ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ